สนุกจังเว้ย
สวัสดีครับทุกคน EP นี้เราจะไปพายเรือคายักที่เกาะง่ามทะเลแหวก ในเกาะช้างกันนะครับ ซึ่ง EP นี้โอ้โหบอกเลยว่าสนุกมากครับกับการพายเรือครั้งแรกของพวกเรา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
ตั้งแต่วันที่ฉันได้เจอฉันก็ฝันฝันละเมอตั้งแต่วันที่เราได้เจอฉันก็คิดถึงแต่เธอทุกๆครั้งที่ฉันได้มองมองหน้าเธอเวลาเจอมันทำให้ฉันหัวใจจะวาย ตั้งแต่วันที่ฉันได้เจอฉันก็ฝันฝันละเมอตั้งแต่วันที่เราได้เจอฉันก็คิดถึงแต่เธอทุกๆครั้งที่ฉันได้มองมองหน้าเธอเวลาเจอมันทำให้ฉันหัวใจจะวาย รู้สึกว่าฉันจะชอบเธอตั้งแต่แรกที่ฉันเจอเธอน่ารักกว่าใครๆ Beautiful my girl อยากจะเดินเข้าไปขอไลน์เธอ Register เจอสมัครเป็นคนรักเธอ
แล้วตอนนี้เราจะไปไหน
ตอนนี้เรากำลังจะไปเกาะง่ามครับ เราจะไปพายเรือคายักครับ ไปดูทะเลแหวกระหว่างเกาะง่ามกับเกาะช้างครับ จะเป็น
ได้ข่าว unseen เลยใช่ไหม
ใช่ครับนี่ก็สวยมากครับจะเป็นหาดทรายสองฝั่งครับ สำหรับเกาะง่ามแต่ที่ตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือจุดชมวิวครับ จุดชมวิวทะเลระหว่างทางที่จะไปครับ ก็สวยครับ นู้นเขาเรียกว่าเกาะเรือ
อีกรอบหนึ่ง ก็อีกรอบ
เกาะเรือที่ไหน สาวยากครับ สวยครับที่นู่น เราจะไปทางเราจะไปอยู่ฝั่งนี้ครับ เกาะมันตรงนี้มันบังอยู่ เดี๋ยวจะขี่ ไป ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงลองบีชนะครับ ก็หรือหาดทรายยาวนะครับ เป็นหาดทรายที่ยาวมากครับ จากตรงนี้ไปนู่น น่าจะเป็นโลได้ครับ แล้วตรงนี้เป็นนี่ เขาเรียกว่าอนุสรณ์สถานครับ ให้กับ คนที่รบ ทหารที่รบสมัยก่อนครับเขาจะแบบเรือเข้ามาพักแถวนี้ครับเขาก็สร้างซากเรือไว้ครับ เป็นอนุสรณ์สถานให้ทหาร คนไทยสมัยก่อนครับ นี่ก็มีคนมาเล่นนะครับที่หาดทราย ยาวครับ ตอนนี้เราก็น่าจะถึงแล้วที่พายเรือคายักครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งครับ
เป็นไงทางมา
ทางมาเป็นคอนกรีตนะครับ ผมว่าโอเคเลย แต่ต้องเลี้ยวซ้ายมาจากท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ ถ้าใครมานั่งจากเรือเฟอร์รี่มาแล้วก็ ตรงมาประมาณ10กว่ากิโลเนาะ10กว่ากิโลจะเจอทางแยก ที่เขียนว่าลองบีชนะครับ แล้วก็มันจะมีป้ายเขียนมา ป้ายที่เราเขียนให้เราอ่านดูครับ มันจะเป็นทางมาลองบีช และ เลยลองบีชมาอีกนิดนึงจะเป็นที่พายเรือคายักครับสำหรับดูทะเลแหวกของพวกเรา หรือว่าเกาะง่าม โอเคเดี๋ยวเราเจอกันทางเข้าครับ นี่เราได้มาถึงยังที่พายเรือคายักแล้วครับ นี่เรือที่นู่น3ลำครับตรงนู้นอีก2ลำ <sighs> เดี๋ยวรอตอนนี้ก็มากันเกือบครบแล้วรอเพื่อนอีก2คันครับ ค่าพายเรือที่นี่200 บาทนะครับ ต่อลำ ได้2คนมากสุด หรือจะคนเดียวก็ได้แล้วแต่ก็คิดคนละ100 บาทต่อคนนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุกให้ลุกไปเลยลุกไม่ใช่อย่างนั้น ลุกให้หนูไปเลย อ๋อเขาลดให้
อ๋อเขาลดให้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม ก็คือ ลำมา200เรือครับ
ลองพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
นี่เดี๋ยวผมพาไปดูเรือ
เขาอนุโลมให้
ขอบคุณครับ นี่เราจะพายไปนู่น เกาะง่าม เราเรียกว่าเกาะง่ามนะ แล้วตรงนู้นหาดทรายนู่นจะเป็นทะเลแหวกเราก็จะพายเรือไป คือเราสามารถพายได้1วันเลย แต่ไม่รู้เราจะพายกันนานปะ ตรงนู้นสวย
แต่ ก็
อันนี้เรือค่อนข้าง ใหญ่อยู่นะครับ แต่ละผมเกิดมาผมยังไม่เคยพายเรือเลยนะ นี่จะเป็นครั้งแรกในการพายครับ
ดูที่นั่ง
ที่นั่งครับ อันนี้เป็นอะไรรีสอร์ทนี่
เป็นรีสอร์ท
อ๋อรีสอร์ท สวยดีว่ะ โดดน้ำได้ไหม ที่เราดูคลิปมันบอกมีหอยเม่นเยอะครับเขาไม่ให้เล่น แต่ไม่รู้ครั้งนี้เล่นได้หรือเปล่า
มากันกี่คนครับ
ไปลุย
อ๋อ
ก็
มาอันนี้เป็นเจ้าของเองเหรอครับ
ครับผม ขอให้เที่ยวให้สนุกนะฮะ
นี่เรากำลังจะไปพายเรือกันแล้ว เราพายไปแล้วเราจะพายกลับมารับเพื่อนอีก3 คนครับ
ยังไม่ไปเหรอ
เพื่อนกลัว
เพื่อนกลัวอะไรครับ
กลัวแล้วไม่รู้เหมือนกัน ไอ้มันใส่ไม่มันแปลกไม่ได้ว่ะไม่เป็นแปลกไม่ได้ว่ะ
ได้ ไม่เป็นไรแค่นี้มันก็ลอยแล้ว
ไป
แล้วเดี๋ยวเรากลับมารับเพื่อนอ่ะเอามาคืนลุง
เป็นไง สุดยอดนะดู
ไป เดี๋ยวใครไปใครบ้าง
เราไปด้วยกัน
เราไปด้วยกัน
คือพวกเรารวมกันทั้งหมดเนี่ย600
ขวัญ
เดี๋ยวเรา จะไปลุยกันละ ทุกคน ไป
โอ้โก้
ดู
เดี๋ยวรอเพื่อนมาอีกรอบนึงก็ได้ครับ
ลุงลังนะ
ใช่เดี๋ยวเราเพื่อนหลัง
ดูลุงลัง ไป
ไปครับ
ลุย เอาพายไปด้วยเอาพายไปด้วย ค่อยไปถ่าย เอาสองอันเรื่อยๆเราอะ
ใช่ไหมเกียน
เออ สองอัน
ไป
แต่ทำไมเลือกลำไม่สวยเลย
หันทางไหน
สีชมพู
หันนี้
ใช่ จับไปดิจับไปดิ
มันไปได้หมดแหละทุกลำอ่ะ
กูนั่งหน้านะมึงนั่งหลังนะ
เดี๋ยวกูเป็นท้ายเองเพื่อน
ไป เดี๋ยวนะก็เลยกูข้างหน้าเลยกูข้างหลังวะ
ได้เหมือนกัน
โต๊ะนั่งไหน
กูนั่งหน้ากูนั่งหน้า
เดี๋ยวกลับหัว รับโอ้ ลูกแม่น้ำปิง
มานั่งไงอะ
นั่งอย่างนี้เพื่อน อะไรนั่งบนเขาอ่ะ
ต้องกลับมารับอีกใช่ไหม
อ่ะ
ติดเลยเพื่อน
กลับมารับอีกรอบนึงครับ
ไป โอ้
โอ้ยร้อนตูดร้อนตูด
ดันหน่อย
เอาทางตรงว่ะ
ลุงลำนี้ไป3 คนไม่ใช่เหรอครับ
ยาเสียเสียงแล้ว ไม่รู้จะให้คุยทำไมอ่ะ ทะเลไม่มีใครช่วยเรา ไปสบายสบาย
โอ้ทำไมเขาไปไวกันจังอะ
ไปอัดเลย
ไปครับเดี๋ยวถ่ายคลิปอย่างเดียว <laughs> ไม่ถ่าย
แข่งกันเลยแข่งกันเลยรอด้วย
เฮ้ยอย่าพายฝั่งเดียวที่พายสองฝั่งนี่เพื่อน
นี่ให้มันนี่ไงให้มันฝั่งให้มันแบบเลี้ยวไง
เป็นไงครับบรรยากาศ
โอ้ยอดครับ
ออกขวาหน่อยขวาหน่อยโอเค เยี่ยมเยี่ยม
ครั้งแรกในชีวิตไปแล้ว
โอเค ขวาหน่อยพายขวาพายขวาพายขวา <laughs> นู่นไปไหนกันนะ
ยอดครับทุกคน โอ้โห พายเรือ
แทนใครก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้
โอ้ย ยอดครับ ทะเลใสมากที่นี่เกาะง่าม วู้ สวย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  เราจะพายไป แล้วดูครับโหอย่างกว้างเลยเกาะ นี่ครับเอาพายเร็ว ไปไป เออพายง่ายนะครับใสมากครับ พายมามันก็อนนท์ยิ่งเลื่อนเลย เราคิดไปเองที่เราขยับ มาเอ้ย เร็ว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  เป็นโฮมสเตย์ครับ โฮมสเตย์ นี่ก็เป็นหาดทรายครับ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนจะกลับไปรับเพื่อนอีกฝั่งนู้นครับ อีก3 คน อันนี้อีกลำหนึ่งครับแล้วก็พี่เขาไปอีกลำหนึ่ง ไป กลับไปรับ
โต๊ะทันเรือให้หน่อย
ขับไปดิเอ้ยให้อะไรปั่นเฮ้ยพายดีพายดี โก้ ไปส่งเพื่อนไปกันเรา ครับโชคดีครับไปโชคดีโชคดีทุกคน เดี๋ยวรอเพื่อนมาครบอีกนะครับ
สามคน
กับการพายเรือคายักครั้งนี้
ฮะ ไม่เท่าไหร่ครับปกติก็มีฝีมืออยู่แล้ว เรียน พายมาตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อพายเรือเหรอครับ
พายไปหน้าปากซอยแล้วอะไรอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อะไรไม่ทันครับเร็วเกิน
โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นมายัง เรียกว่านะทะเลแหวกหาดทรายกันครับ3 คนโกโก้ สวยสวย สนุกมากครับพายเรือเป็นไงครับ
สบายครับ ไอหัวหน้าไอ นำเรือไม่ได้เรื่องเลย
นี่แหละทะเลแหวกครับเพื่อนนี่ไงสองฝั่งอะแหวก
หัวใบท้ายบอร์ด
ไหนนี่แหละ
เนี่ยตรงนี้คือเกาะกลางเลยมันก็จะแหวกมีสองฝั่ง
แหวกสองฝั่ง
โอ้โห
ร้อนที่
เป็นไงครับ
ฮะ
นะ
ขากลับสลับกันเด้อ
ขาวขาว
ร้อนร้อนร้อน
ขาวมาก ชายหาดขาวมาก
ใช่ เฮียแม่ง
นั่น
เดี๋ยว <laughs> แข่งกันเลย ไอ้ขวัญไปไหนไอ้ขวัญ <laughs> เป็นไง การพายเรืออะไรนะคายักคา
พายักครับผมโหสนุกมาก ได้พายกับเพื่อนครับโอ้ได้เล่นแข่งกันครับ ก็ได้แบบ ถือว่าเป็นทริปแรกที่ได้มาพายเรือเลยครับ ก็เป็นอีกความกิจกรรมหนึ่งแห่งการมาท่องเที่ยวทะเลครับ ที่ทุกคนสามารถมาเล่นได้ครับ
ที่ไหนที่เรามากัน
ที่เกาะช้างครับผมอยู่ ปัก GPS มาที่เกาะง่ามก็ได้ครับผม เกาะง่าม
เกาะงาม
เกาะง่ามครับ
สวยมากทะเลน้ำใส
สวยมากครับเดี๋ยวเราก็จะพายกันกลับกันแล้ว
เป็นไงครับทุกคนกับการพายเรือ
หิวครับสบายครับ ยอด สนุกมากมาย หลากหลายรสชาติ
แต่คนมารับเหนื่อย
คลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนพ่อแม่ครับ
พ่อแม่ ขอบคุณแม่ขวัญนะครับที่ให้รถมาขี่ ดีมตัวร้ายชอบเบิ้ลเครื่อง <laughs> ไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวผม ตอนนี้เราก็พายเรือเสร็จแล้ว เหนื่อยมากครับ เดี๋ยวเราจะ น่าจะข้ามเรือกลับครับวันนี้ ออกจากเกาะช้างแล้ว ก็สนุกมากครับสำหรับ การมาได้พายเรือ แล้วก็การได้มาเที่ยวที่เกาะช้างครับ ได้ลองกิจกรรมอะไรใหม่ๆในชีวิตครับ จากที่ไม่เคย มาครับเนาะพายเรือบ้างเล่นน้ำจับหอยจับปูจับปลาครับ ออกมาก็ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ ไปที่ท่าเรือใช่ไหม โอเคครับ
ท่าเรือเฟอร์รี่
ท่าเรือเฟอร์รี่เอ้ยเฟอร์รี่ โอเคครับผม
จุดเริ่มต้นของเกาะช้าง
ใช่ครับ แต่ไม่รู้ว่า คืนนี้เราจะไปไหนกันต่อครับ เราติดตามชมกันได้ครับว่าเราจะไปไหน กับทริปที่ไม่มีแผนเกาะช้างทะเลนะฮะนี่ครับไปโอเค
เมื่อลอยคิดถึงพี่ฝ้ายแล้วขวัญไปขวัญมา
วันนี้น่าจะนอนปั๊ม
ไม่ปลุกเลยบอกปลุก7:30
พรุ่งนี้ก็นอนทะเล
ไม่ปลุกกูอ่ะ บอกไหนไว้
เขาเป็นคนแถวนี้อยู่แล้ว
ปลุกด้วยนะ
เป็นคนแถวนี้หมดเลยดูดิ ดูแต่ละคนดิ
โทรหาแฟน
ดูแขนดูแขน
ส่วนเราไม่มีแฟนเราก็เงียบสบาย
ใครไม่มีแฟน
ขวานโชว์แขนดิ
ผมว่าขวัญ
โชว์แขนดิ
ผมขวัญบาส ไอ้ผมขวัญ
เรือ
เฮ้ยเราก็มี
พายักษ์
เราก็ไม่มีนะ
ดูไอ้คนคิดถึงบ้าน
เรือพายักษ์เป็นเหตุสังเกตได้
คิดถึงเมียเว้ย
ไม่มีครับ ไม่มีคิดถึงบ้านหรอก
คิดถึงกำแพงเพชร
นี่ครับอันนี้คือเรือเฟอร์รี่ที่เราจะไปขึ้นนะครับ เราจะ ออกจากเกาะช้างแล้ววันนี้ครับ โอ้ เราขี่รถเข้าไปข้างในแล้วเขาจะจัดรถให้เราขึ้นนะครับ ในเรือของเรามีหลายลำเลยเราจะไปแล้วเที่ยวประมาณ 4:30ครับ โอเค ไปแล้วทุกคน เราจะไปไหนต่อเราติดตามชมเลยครับ นี่ครับคือเรือที่เรากำลัง แล่นออกจากเกาะช้างครับ สถานที่ ที่เราได้มา ฝากความทรงจำของพวกเราไว้ที่นี่ครับ ก็ การขึ้นเรือมาเราก็ใจหายนิดนึงนะครับ
ขึ้นหา
ครับมันก็สนุกดีสำหรับที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นทริปจบปี 4ของพวกเราครับ จบ มัธยมที่เลยวะจบมหาลัยปี 4ของพวกเราครับ ก็แยกย้ายกันไปฝึกสอนครับ ในการเป็นครูพละที่ดีครับ นี่แหละ ก็มาชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไปตามคลื่นครับ ตามกาลเวลา
เอา
สนุกจังเว้ย
จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับกับการมาพายเรือคายักที่เกาะงามครับ เป็นกิจกรรมใหม่ๆที่พวกเราได้สนุกกันครับ แล้วก็ได้เพื่อนพี่น้องเพิ่มอีก 2 คันนะครับ ก็คือพี่คันเวสป้ากับเจ้า CB 500X นะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับ EP นี้เราและ EP หน้าเราจะไปที่ไหนโปรดติดตามกันครับ ยังมีต่อนะเว้ย ลุย